อุ้ย
ล้างเองเลย
ล้างมือยัง
เนื้อคู่ชัดๆเลย
โอ้ยเนื้อโค
เรียกเจ้ากรรมนายเวรเหรออยู่ใกล้มึงทีไรแม่งไม่เคยจบสวยเลยกูเป็นแฟนเลยปะล่ะ ที่บ้านเนี่ยไม่ได้สอนเรื่องมารยาทเลยไง พูดจาเขาดีๆหน่อย และสอน
พ่อแม่ไม่ถูกกันนี่จะเป็นปัญหามากนะ
ด้วยไหม ว่าถ้าเกิดบ้านไหนเขาไม่ต้อนรับเนี่ยอย่ามาวุ่นวาย
สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Day of Foy นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ มาพบกันกับช่วง Foy React นะคะวันนี้ฟอยก็จะมีซีรีส์ดีๆนะคะทุกคนมาแนะนำให้ทุกคนอีกแล้วค่ะนั่นก็คือแค่เพื่อนครับเพื่อนนะคะทุกคน นำแสดงโดย โอมนะคะแล้วก็นนนนั่นเองนะคะทุกคน เป็นซีรีส์วายเรื่องใหม่ของ จี เอ็ม เอ็ม นะคะที่น่าจับตาดูมากๆตั้งแต่ ปีที่แล้วนะคะทุกคนแล้วก็เรากำลังจะได้ดูกันแล้วนะคะทุกคนก็เมื่อวันก่อนนะคะเขาปล่อย teaser ออกมานะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ จะมา react ไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนก็ตื่นเต้นมากนะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันไป มาค่ะทุกคนเรามาดู teaser ไปพร้อมๆกันนะคะตื่นเต้น
เนี่ยคือตำนานความรักบนความขัดแย้งของทั้งสองครอบครัวเว้ย
ก็ดูยังไงมันก็ไม่ล้ำล้ำมาครึ่งแล้วขีดเส้นไปเลยไหมถ้าเกิดปัญหามันเยอะนักอะถ้าพวกเราเจ็บมันต้องเจ็บ
ทะเลาะกันเก่งอ่ะ
นักเลงบอกทั้งลูกสันดานเดียวกันทั้งบ้าน
เรื่องราวของหนุ่มสองคนที่เกิดมาในบ้านใกล้เรือนเคียงแต่ไม่ถูกกัน
เฮ้ย เกินเส้นอ่ะมึงตั้งใจใช่ป่ะ
โอ้ย
มึงช่วยหลีกไว้ได้ไหมยังไงกูก็ถอยให้มึงไม่ได้ว่ะ
เขาทั้งคู่ต้องพยายามหักห้ามใจไม่ให้รักอีกฝ่าย แต่โชคชะตาก็มักพัดพามาให้ทั้งคู่วนเวียนมาเจอกัน
โอ้ย กูว่าเราต้องเคลียร์กันหน่อยละกูก็ว่างั้นแหละ
จากกันมาตั้งสามปี ยังกลับมาเจอกันอีกเนื้อคู่ชัดๆเลย
โอ้ยเนื้อโค
เรียกเจ้ากรรมนายเวรเหรออยู่ใกล้มึงทีไรแม่งไม่เคยจบสวยเลยสัส
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็หักห้ามใจตัวเองไม่ไหวเลยทำได้แค่ปิดบังความสัมพันธ์เอาไว้ไม่ให้คนอื่น
ที่กูมาเนี่ย
เฮ้ย
เพราะกูไม่อยากชนกับมึงเว้ย
อุ้ย
ไม่เข้าใจเลยเหรอ
จากคนที่ไม่ควรเป็นเพื่อนกันสู่คนที่รู้สึกกันเกินกว่าคำว่าเพื่อน
เชฟขวัญเรียมวายเวอร์ชั่น
ขวัญเลียมวาย
กูว่าพังแน่นอนจัดแฟนมีตต่อได้เลยนุ้ย เอามือดิเฮ้ย
พวกแม่งเริ่มก่อนพวกกูก็เลยแบบกระชับความสัมพันธ์มันนิดๆหน่อยๆอะมึงก็แค่นั้นเอง
ถ้าพวกเพื่อนแม่งรู้เรื่องเนี้ยมันจะยอมเลิกปะวะ
อุ้ย
ล้างเองเลย
ล้างมือยัง
คือมึงมีความสุขเหรอเวลาได้แข่งอะไรกับกูเนี่ยมึงก็เหมือนกันหรือเปล่าล่ะ กอดกูขนาดเนี้ยเอากูเป็นแฟนเลยปะล่ะ มานะ จีบง่ายจะตาย อย่าดีแต่ปาก ทำจริงให้ได้ก่อน ค่อยมาพูด งั้นมาแข่งกัน ใครรู้สึกก่อนแพ้
ใครจะแพ้วะ จากความรักจะงอกงาม
เอาจริงกูว่าเรื่องเนี้ยอาจจะทำให้บ้านเราสองบ้านดีกันเลยก็ได้นะเว้ย
คุยกับใครอะ
ครับ
ทำไมต้องยิ้มด้วย
เพื่อน
คนมีความรัก
อะไรจ๊ะ บ้าเหรอ
รักก็แค่ไม่ไม่
วันหนึ่งแม่งก็โป๊ขึ้นมาแน่
ไหนบอกว่าต้องแกล้งแล้วเป็นไม่รู้จักกันไง ยังไงยังไง
นี่มึงกำลังเล่นเกมอะไรกับกูอยู่อะกูอึดอัดเป็นนะเว้ย
เหม็นกลิ่นความรัก
มึงจะหลบซ่อนๆเพื่อ มาหายปานใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
แล้วที่บ้านเนี่ยไม่ได้สอนเรื่องมารยาทเลยไง
พูดจากับเขาดีๆหน่อย
และสอนด้วยไหม
พ่อแม่ไม่ถูกกันนี่จะเป็นปัญหามากนะ
ว่าถ้าเกิดบ้านไหนเขาไม่ต้อนรับเนี่ยอย่ามาวุ่นวาย
โอ้ย
ยังไงสุดท้ายแล้วอะ เราสองคนมันก็ต้องมีคนหนึ่งแพ้คนหนึ่งชนะ มึงก็รู้ ถ้าเรื่องแค่นี้กูทนไม่ได้อะจะคบกันต่อไปยังไงวะ
แค่เพื่อนคงไม่พอโอ้ย
มึงอยากเป็นเพื่อนกูอยู่ปะ แล้วมึงอะ
เฮ้ยทุกคนทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่ม ย้อนหลังทางไลน์ทีวีวันที่ยี่สิบเก้าทุกคนเราจะได้ดูวันที่ยี่สิบเก้านี้แล้วนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนเพลงประกอบละครนะนนท์ร้องปะประกอบซีรีส์อ่ะ อุ้ยเพราะว่าทุกคนต้องเคยมีโมเมนต์แบบว่า แอบรักเพื่อนนะ เอออย่างตัวเราก็ต้องมีทุกคนต้องมีถูกปะมันก็จะอินไปกับเรื่องนี้ได้ง่ายนะคะเป็น ซีรีส์วายนะคะ ทุกคนมันดีดีเพราะว่าเข้าถึงได้ง่ายเพราะว่าเนื้อหานี้มันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเพื่อนถูกไหม ทุกคนก็จะเข้าถึงได้ง่ายเพราะว่าด้วยความที่อ่ะเพื่อนแอบรักเพื่อนอะไรเงี้ยฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งจากคนที่ไม่ถูกกันกลายมาเป็น น่ารักนะคะทุกคนยังไงก็ฝากให้กำลังใจโอมแล้วก็ณนนท์ด้วยนะคะทุกคนคู่จิ้นคู่ใหม่ของ จี เอ็ม ต้องมาแล้วแฮชแท็กณนนท์ โอมนะคะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะแล้วก็ยังมี Date in Love นะคะทุกคนยังมีอีกหลายๆคนเลยนะคะยังไงก็ ฝากด้วยนะคะทุกคนซีรีส์เรื่องนี้ใกล้จะ on air แล้ว ยังไงก็ ไปดูกันเยอะๆนะคะอวยน้องน้องน่ารักมากนะคะทุกคน ก่อนจะไป เพราะว่ามันน่ารักจริงๆทุกคนมันอบอวลไปด้วยความ น่ารักณนนท์เดี๋ยวนี้ว่าณนนท์แสดงดีขึ้นมากๆเลยแล้วก็ จากเรื่องแรกๆอ่ะโอมก็พัฒนาขึ้นมากๆเลยนะคะทุกคนก็เลยอยากให้ดูเรื่องนี้มากๆไงก็รอบนี้ไปจริงๆแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย ก่อนจะไป ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็มารอดูกันนะคะทุกคน จะเป็น react หรือจะเป็นช่วงไหนช่วงใหม่อะไรของฟอยไงก็ ติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดรอบนี้ไปจริงๆนะคะทุกคนบ๊ายบาย